สามารถเข้ารับวัคซีนได้ฟรีในวันที่ 15 กรกฎาคม
วันจันทร์ห้ามป่วย
2561 ในเวลา 8 นาฬิกา 30 นาท
เลือกก่อนค่ะ
ี
พี่อะไรดีจ๊ะ
ถึง 12 นาฬิกา
น้องอะไรลูก
โดยสิ่งที่ต้องนำมาด้วยคือ บัตรประชาชนตัวจริง หรือสำเนาบัตรประชาชน ข้อควรระวัง หากมีอาการป่วย ไม่สามารถรับวัคซีนได้
เอาหยิบ
สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ หมายเลขโทรศัพท์ 0 3 2 6 0 2 3 5 6 ศูนย์บริการ
เอาน้ำอะไรไหมคะ สั่งได้นะคะ
น้องน้ำเปล่า
สาธารณสุข เทศบาลเมืองประจวบคีรีขันธ์
เอาจะเอาน้ำอะไรค่ะพี่
เจ็ดบาทสามชิ้นยี่สิบได้นะคะ
เอาอีกชิ้นหนึงลูก
คนอย่างอื่นก็ได้ค่ะพี่
เอาอีกชิ้นหนึง
no
ข่าวต่อไปนะครับ
เอาอะไรก็ได้ให้พี่ปั้นอันหนึ่งไง
เทศบาลเมืองประจวบคีรีขันธ์ขอความร่วมมือ
ไม่ไม่ใช่แก้วสองช่องแบบนี้ใช่ไหมคะ
สถานประกอบการ ร้านอาหาร
ไม่ใช่เนาะ
และบ้านพักอาศัย
หืม
ติดตั้งถังดักไขมัน ก่อนปล่อยน้ำทิ้งลงสู่ท่อระบายน้ำของเทศบาล
สองชิ้นนะพี่สามชิ้นนะคะ ใส่ถุงไหมคะ
เนื่องจากภายในท่อระบายน้ำ
ใส่ป่ะน้อง
แปดสิบบาทเงินทอนค่ะเดี๋ยว
มีสิ่งปนเปื้อน จำพวก
ใช่
ใส่ถุงให้ค่ะ
น้ำมัน หรือไขมันจำนวนมาก
เอาเอาให้พี่เขาลูก
ทำให้เกิดการอุดตัน มีกลิ่นเหม็น
อีกสองชิ้นนะใส่ด้วยกันเลยเอาไหม
เป็นสาเหตุทำให้เกิดน้ำเสีย และปัญหาน้ำท่วมขัง
อืม ขอบคุณค่ะ
หากพบเห็นท่านใดเทเศษอาหาร น้ำซุปหรือน้ำมันที่ใช้แล้ว ลงสู่ท่อระบายน้ำสาธารณะ
อันนี้จ่ายแล้วนะคะ
จะมีโทษตามพระราชบัญญัติ
น้ำเมื่อกี้จ่ายแล้ว
รักษาความสะอาด
จ่ายแล้วจ่ายหมดแล้วค่ะพี่
และความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมือง พศ 2535 มาตรา 33 ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือน
น้ำค่ะ น้ำด้วยนะคะ
หรือปรับไม่เกินหนึ่งหมื่นบาท หรือทั้งจำ
กล่องเดียวนะคะเอาเดี๋ยวพี่ใส่ถุงให้เลยครับสามกล่อง
ยิ้มทุกวันเลย
เลือกก่อนจ้า
ยิ้ม
เอาลาบูบูก่อน
เอาน้ำเปล่า เอาน้ำไหม
แก้วไหนดีคะห้าบาทสิบบาทมีค่ะ
เอาแก้วยาวอะค่ะ
เป็นแก้วยีราฟนะพี่ ยีราฟหนึ่งแก้วพี่อ้ำน้ำอะไรดีคะพี่
เอาโค้ก
ได้เลยค่ะโค้กยีราฟหนึ่งของพี่สไปซ์แช่เย็นค่ะยี่สิบห้าบาทค่ะพี่
จ้ะเท่าไหร่
ได้เลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
น้องมาเดี๋ยวตังค์ไม่จ่ายเลยไหนด้านนี้ รอก่อน เดี๋ยวจ่ายตังค์ก่อนค่ะ
โค้กหรือเป๊ปซี่แม่โค้กยีราฟหนึ่งเรียบร้อยครับห้าสิบบาท